สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แก้วก็จะมีแบบเหรียญโปรยทานดอกไม้มาฝากทุกคนนะคะ ให้ได้ลองทำตามกันดู ก็จะเป็นลายนี้เลย ดอกกุหลาบมอญนะคะ แบบบานกลีบสองชั้นนะคะ สวยและก็ทำง่ายมากนะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ลายนี้นะคะก็สวยทุกสีเลย เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลือง สวยมากเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลย ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สอง เป็นของตาละคังนะคะ จะเป็นแบบเนื้อทราย ใช้ทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีขาวตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ เป็นของตาละคังเนื้อทรายเหมือนกันเลย ใช้ทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้าน แล้วอีกด้านหนึ่งตัดตรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะแยกสีขาวนี้ไว้ก่อน เราจะมาเริ่มจากสีเหลืองนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นลง ความยาวที่พับตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร จากนั้นนะคะเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่โดยหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็ให้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นที่สอง คล้องเข้าไปเส้นที่หนึ่งแบบนี้ เสร็จแล้วเส้นที่สามนะคะ ก็คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ให้เรานำมาสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะ ให้กางออกแล้วก็ดึงเส้นที่สามขึ้นมา จากนั้นก็จัดให้กระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะใส่เหรียญเข้าไป วางด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย ก็จะเริ่มจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือก็สอดล็อกในรูตรงนี้เลย นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านมา แล้วก็จะเอาเส้นด้านสั้นนะคะ ก็คือเส้นนี้ สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ สอดจนครบทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านมา แล้วก็จะเริ่มทำจากเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ เราจะโค้งริบบิ้นลงมา หาตัวเราแบบนี้ แล้วทีนี้ก็บิดปลายไปด้านซ้าย สอดในรูด้านข้างตรงนี้ ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นให้หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็บิดปลายไปด้านซ้าย สอดในรูด้านข้าง นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย เราจะทำเหมือนกันนะคะ จนครบทั้งสี่ด้านเลยพอครบแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ริบบิ้นก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลาง ทั้งสี่เส้นเลย ทีนี้เราจะเอาในส่วนของสีขาวที่เราเตรียมไว้ตัวนี้นะคะ มาสอดต่อเข้าไป ก็จะสอดด้านที่เราตัดตรงนะคะ เราจะสอดจากด้านบนตรงนี้หรือว่าด้านล่างตรงนี้นะคะ ได้หมดเลย นี่ แบบนี้นะคะทำจนครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะหยิบเอาคู่ด้านล่างนี้นะคะ ขึ้นมา จับลักษณะนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เอาคู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่สอง คู่ที่สี่ทับคู่ที่สาม ทับกันแบบนี้นะคะ สี่คู่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือขวาของเรานะคะ จับตรงกลาง มือซ้ายนะคะ ก็จับฐาน เสร็จแล้วก็ค่อยๆหมุนนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้ง ด้านซ้ายของเรากดตรงกลางลง หมุนประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ แล้วแต่เราเลย นี่นะคะ กดแน่นๆนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปล่อย ริบบิ้นออกไป สองเส้นนะคะ สองสีคู่กันแบบนี้ เสร็จแล้วที่เหลือเราก็จับไว้ ทีนี้เราก็เอาเส้นสีเหลืองนี้นะคะ สอดลงไปใต้ฐานตรงนี้จะมีรูให้เราสอดอยู่ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะทะลุออกมาด้านล่างแบบนี้เลย เราก็ดึง เสร็จแล้วก็ ปล่อยสีขาวออกไปนะคะ แล้วก็จะปล่อยสีเหลืองอีกเส้นหนึ่ง ที่เหลือเราก็จับไว้เหมือนเดิม สีเหลืองนี้นะคะ เราก็สอดใต้ฐานเหมือนเดิม ช่องถัดกันมาเลยนะคะ นี่ ริบบิ้นก็จะเรียงมาแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยสองเส้นออกมา เอาสีเหลืองนะคะ สอดเหมือนเดิม โค้งแบบนี้นะคะ นี่ ทำจนครบสี่เส้นเลย เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดให้กลีบเท่ากัน พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมา เริ่มจากเส้นสีขาวนี้นะคะ จับรวบมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ให้เป็นวงกลม ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเอาเส้นด้านนอกออกมานะคะ เราจะพับปิดไปด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็สอด ใต้ฐาน นี่นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ สอดออกไปเลย ทะลุออกมาด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเส้นต่อไป หมุนนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นไปด้านหลัง สอดใต้ฐาน แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน เสร็จแล้วเราก็ เอาเส้นต่อกันมานะคะ บิดไปด้านหลัง แล้วก็ สอด ใต้ฐาน ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดแต่งให้กลีบเท่ากัน พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบด้านนอก ก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งมาด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ลอดใต้กลีบตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็พับไปด้านหลังหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็สอดใต้เส้นสีขาว แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านหลังนิดเดียวนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำเหมือนกันจนครบสี่กลีบเลย พับมาด้านหน้า ลอดใต้กลีบมาแบบนี้ แล้วก็พับไปด้านหลัง สอดใต้เส้นสีขาว นี่นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ทำเหมือนกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะตัดในส่วนของริบบิ้นที่เกินออกมาทิ้งไปเลยนะคะ ตัดให้ชิดไปเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบมอญบานกลีบสองชั้นแบบนี้นะคะ สวยและก็ทำไม่ยากเลย สำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย